วันนี้เราจะมาสาธิต วิธีการใช้งานครับที่ปอกสายเคเบิล185นะครับ
เอาไว้ทำไมติดตั้ง bell clamp
ใช่ครับไว้ติดตั้ง bell clamp นะครับ หลักการใช้ครับไม่ยากนะครับ ใส่ clamp jig ลงไปครับ นี่ ก่อนอื่นครับฉีดน้ำมันหล่อลื่นก่อนนะครับ
ฉีด สักหน่อยนึงครับเพื่อความง่ายในการปอก
ฉีดสักหน่อย ครับ จะได้ลื่นครับปอกง่ายครับประหยัดแรงครับ
ยกขึ้นสูงหน่อย
ยกขึ้นสูงหน่อย ลูด clamp jig ครับขึ้นไปสุดนะครับ
ไม่ต้องสุด
ปลดออกก่อน เวลาขันนะครับ ปลดไปที่ล็อกชนนะครับ อัดไป การอัดนี่ครับอัดไปสุดเลยนะครับมันจะมีบ่าที่รองรับอยู่นะครับ ถ้าสุดแล้วมันจะขันต่อไปไม่ได้นะครับ ขันไปเลย เพราะว่าเราตั้งใบมีดมาพอดีนะครับ
ทีนี้เอาแคมติกบิดได้เลยไม่ต้องทดแรง
ครับสังเกตครับนี่ครับชนแล้วนะครับ
พอทนแล้ว
ชนแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ
หายออก
แล้วจากนั้นคลายหน่อยนะครับ คลายมัน 4-5 รอบนะครับ
แล้วโยก
แล้วก็โยกครับ
นิดเดียวพอ
โยกนิดเดียวพอเพื่อให้สายมันตัดนะครับนี่ไง มันจะมีช่วงรอยต่อนะครับ ที่มันไม่เข้าแล้วก็บิด แคมติ๊กนิดนึงนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว คลายออกเลย คลายออกเยอะๆนะครับเดี๋ยวเอาไม่ออก เสร็จแล้วก็ลูดเข้านะครับแล้วก็ออกครับเรียบร้อยครับ